หนูแล้วไหมไอ้ถูบ้านเราต้องซื้อใหม่ไหมล่ะ ซื้อยัง
เอาคือว่าไปซื้อมาหมดแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
อืม ต้องถามยายบีแกเป็นคนคุยกับยายบีแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ อุ้ยใครมา
แด แด
ใครมา
เข้ามา
พ่อมาเหรอ
เย่
มันน่ะ
ว้า
เอ้ย ไปดูซิไปดูซิพ่อทำอะไรไปดูซิ พ่อทำอะไรคะ
ถ้าทำบุญ
ฮะ พ่อทิ้งขยะเหรอ
ไปทิ้งขยะ
โอเค
เบา ไปทิ้งขยะเนี่ย
จ๋านอนไหมนอนอีกวะ
ตัวอะไร
นอนกินนมแล้ว เอาหมอนขึ้นหน่อยเนี่ย หมอนมันตกนะลูก เอาวางไว้บนโซฟาหน่อยนะ อ๋อวันนี้ก็ได้มา โอเคค่ะ
อ้าว ผมหนูแม่ไหม
ไม่ใช่ผมแม่ เนี่ย ผม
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 ผมแม่
ผม
เขาก็มา
อย่าดึงนะโน
เย็นแล้วหนู ใช้เวลาไปกิน
เออ
เออ
วันอ่ะ
มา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 
เอาอีกเหรอ
เอ้ย
รอก่อน รอก่อนนะ
ให้มา
เนี่ย
หมา
อ่อน
นี่นะ
อ่อน
กินได้
เอา
แม่
ไม่เอามามาไม่
แล้วลองครับ
ไข่ ใจใหญ่เค พูตา น้ำท่วมเลย ใจ
โย
ใจ
เยเอ้ย น้ำท่วม
แกนครับซื้อซื้อเป็นแบบ
พ่อหรือพ่อเรียนแบบ ไหน
ซื้อเป็นขวดน้ำ
พ่อไป
อันนี้เขา เอาอย่างนี้
อ๋อ
จ้าจ๋า
แต่คือเขาใส่ของก่อนใส่ใส่แบบกินได้เลย
มีไปด้วยมีไปด้วย
ฮะ
เนี่ย
จ้า นะ แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้นะหนูจ๋า สวยงาม
หัวน้ำนะ
สวยงาม
ป้าหัวน้ำนะ
อ่าตั้งไว้สวยงามนะ
ป้าอุ้ม
น้ำหามีกับมันไข่ว่าก่อนนะแสดงว่าต้อง
แม่มาแม่มา
ว่าแล้ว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 หยุดนะ
นี่อย่าง
หยุดนะ ยายบอกว่าให้ดูเฉยๆไงอย่าจับ
อย่างทางบ้าน อะไรนี่
อย่าจับนะ
ทอปเปอร์
เขาเปิดเองหน่อย
อืม ใครทำเมื่อกี้ ใครทำ
ใครทำเมื่อกี้รักหน่อย
ไม่แกะไหม
ใครทำรักเลย
ไม่แกะบอก
ไม่
แม่มา แม่มา แม่มาหนู
ก็แดงตะวัน มีอะไร
ประมาณ
ไม่แกะไหม
ตัววางตัวนอนถอยครับ
พ่อ
เอาเป็ดนะจ๊ะพ่อเป็ดนะจ้ะ กับสายยาง
แม่แม่ หนู
ไม่ใช่หมูลูกหมา
หมา
ยายปิดไลฟ์ยัง
ยัง
ยายปิดไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวจะให้พ่อเรียกพ่อกลุ่มไม้ แม่ไลฟ์สดอยู่ ไม่ลาไปเล่าไป
มาเร็วมาบอกป้าป้าเข้ากลุ่มเร็ว
แม่
จ้ะ
อันอันไวน์สองลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไวน์สองลัง
ยี่สิบสี่
โซดา
โซดาข้างนอกเอ่อ
พ่อ พ่อจ๋า
อันนี้เราจะ
พ่อจ๋า
อันที่เหลือจากน้ำเย็น เหลือ
ตรงเนี้ย พาลงพ่อมา
มันโอเค
แม่
เออ
คอยคอย โอ๊ยนะ
ขอแม่แม่ขอ
แม่ แม่ดูเนี่ยแม่
แม่อยู่ไหน
แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋าลูก
ดูน้อง
หนูตามหาเหรอ
มามา
เดี๋ยวแม่เอานี้ไปไว้ที่ครัวก่อนค่ะ ไม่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  no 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 ไม่ไม่ไม่เนี่ยแม่จะเอานี้ไปไว้ที่ครัวยกมายกช่วยกันเร็ว ยกก่อนยกก่อนลุกขึ้นก่อน แม่ลุกขึ้นก่อน นี่มายกอันนี้ช่วยแม่นี่ยกอันนี้ช่วยแม่เร็ว เร็วเร็วมา มาเร็วเร็วเร็ว
น้ำสวม
มามามานี่นี่นี่มายกมายกมาเพชร เร็วเร็วไป
มันอันนี้มันไม่ดังเนาะเนาะ
แม่มึง
เออ มอละคองอันนี้แม่เออวันนี้
จัดบ้านเนาะจัดบ้านเรา
จัดบ้านจัดบ้าน จัดบ้านเร็วพี่พลอยช่วยหน่อย โอ้น้องเพชรแล้วนะโอ้พี่พลอยเลยยกนะโอ้เพชรทีนี้ ไป
เข้าได้ลูก
ทำเนี่ย
สูสีเขียว
ระวังนะ
ตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้มีคนนอนอยู่
โอ้ยไม่น่าเอาแบบนี้เลยมีคนนอนอยู่
ไม่ใช่อะไรเลยเช้า
มีคนนอนอยู่
ที่หลังอยู่นี้
เหมือนนกน้อย
ไหนลูก
นกอยู่ไหนเอ้ยนกมาหาน้องหน่อย
ขอแค่ขอแพ้หาแพ้
ขอแพงขอแพงขอแพง นกน้อยกลับมา
แต่ที่ของพ่อ พ่อแกะให้หน่อยเร็ว
เอามาไปเอามาไป
โอ้สองพันแปดขอบคุณค่ะ ดาวเจ็ดร้อยยี่สิบห้าดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝุ่นเยอะอยู่ค่ะ จัดเดี๋ยว ยายทำฝุ่น ยายต้องจัด
อ๋อ
มาเช็ดก่อน ไม่มีตะกร้าไว้กุญแจเนาะจะมีตะกร้าไว้กุญแจ สักอันหนึ่ง เดี๋ยวยายหาก่อน
เอ้า ลงแล้ว
กระท่อนมีแต่แซ่บแต่แซ่บแต่ตับ
แมนยูมันหน่วยใหญ่ไหมล่ะ
นี่ กระท่อนฝ่ายเนี่ย
เออว่าท่านมีโคกดีเฮียนเนาะ
ฮะ
ว่าท่านมีโคกอะไร
โคกกับสาก
โคกกับปากว่าท่านมี
ว้ายเดี๋ยวตับคงเนาะ
ขาดขาดไปได้ไหน
เออ
น้ำปลามีแล้วใช่ไหมคะ มียังแม่จะไปซื้อให้
ไม่ จริงๆเรารู้สึกกินอะไร
ของใส่ว่าท่านมี
อืม มีแต่คีโตค่ะ
นะคะ
พ่อขนมาแล้วแต่ไม่รู้
ที่นี่กินคีโตเหรอ
แต่ยังไม่ได้เอาลงรถ ใช่ไหมกุญแจไหม
คีโตก็ดี
โคกกับสากเขาเขาซื้อกันอยู่ใส่
นี่จะยุ่งนี่เหรอแล้วแม่ไปเอาเบิ้งให้
เออร้านจะมั้งเออ
โคกกับสากกับเครื่องปรุงรสชาติ
มือหน่อยๆ
อันนี้ผู้ใดออกมาเนี่ย
ไอพี่เย็น ไข่ไปแถม สงสัยแกลืมเอาโค้กให้จริงเหรอ
ซื้อบิ๊กซี่นี่ก็ได้หรอก
อืม อร่อยไหม
ขาดโคกกับสากมันก็ขาดบ้านขาดเรือน
กินกินกับโซดาเพราะ
มันไม่ครบเลยถ้าไม่มีครกกับสาก พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คนไทยมันนะเจ้ามีโคกหิน โคกหินไอ้ยัง กำแพงเพชรนครสวรรค์โคกหินสามเกียงแก่โป๊กโป๊กโป๊กเจ้าต่ำเอง
แค่นี้
ขอบคุณฟ้าที่ให้ใจ
บออันนี้มาว่างไว้นี่เพราะว่ามันเป็นแปลกๆมันต้องเป็นแจกัน
ขอบคุณเธอที่ฮะ
แจกันแบบเล็ก
นั่นไหน
แต่กันคริสตัล
ตรงนั้นไง
เพราะเขาว่าอันนี้สวยกว่าแต่ว่ามันก็ดูใหญ่ไปนะ
อืม
เหมือน พ่อประมาณประมาณเท่าของห้อง ห้องน้ำ พอดีค่ะ
อืม
ห้องอยู่ข้างบน
บอ บออันนี้กับเจิ้งเตี้ยนนี่ไหมมันก็อยู่วัดเลย
อันนั้นเนี่ยนี่บินมาเอาไอ้ายเจ้าคือซื้อบาทมาพะนะวะ
แต่อันเนี้ยมาตั้งไว้อ่ะ ตั้งไว้ตรงขอบไอ้เนี่ยสวย ตอนที่ตัวเองเอามาทีแรก นี่ไหมตั้งไว้นี่แบบงาม
เออ
แต่ว่าอันนี้ก็ได้จริงๆแล้ว
อันนี้ไปนู่น